และสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ค่ะ เป็นหูฟังที่ดีที่สุดในงบ สี่พัน บาท ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคุณภาพเสียงใดๆก็ตาม โคตรดีทุกคนดีที่สุดตั้งแต่เคยลองมาแล้ว เพราะว่านี่คือ Fill CC Pro 2 นะคะ ตัวนี้ไม่ได้หล่อเพียงอย่างเดียวนะทุกคน เพราะว่าแน่นอนรองรับคอนเทนต์ที่เป็น LDAC นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงที่เป็น Hi-Res Audio อีกด้วย และแอบบอกนิดนึงว่าใครใช้นะ Galaxy ซี โฟร์ สี่ นะคะ หรือว่า Galaxy S ตัวใหม่ๆ จะสามารถใช้งานในส่วนที่เป็น LDAC ได้ แล้วพอใช้งานร่วมกับ Tidal นะ โอ้โห สุดยอดมากจริงๆเอาไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นไงบ้าง และความว้าวแรกของอุ้มนะคะ กับเจ้าตัวนี้ขอให้เป็นเรื่องของดีไซน์ละกัน อุ้มชอบตั้งแต่ตอนแกะกล่องออกมาแล้ว คือส่วนตัวนะคะจะชอบตัวเคสเนี่ยที่มันสวยๆ แล้วก็เก๋ๆ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ตัวเคสนะคะมาเป็นแบบเหลี่ยมอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้พกพาง่ายนะ ขนาดกระทัดรัดมากๆนะคะ ที่ตัวเคสเนี่ยเขาจะใช้นะคะวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยสีเทา Space Gray แบบนี้เลย ด้านหน้าจะมีโลโก้ FIIL อยู่นะคะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C อยู่ด้านล่างตรงนี้ ความเก๋ของเขาคืออะไร มันไม่ใช่กระทัดรัดเพียงอย่างเดียวทุกคน เพราะว่ามันโชว์ก้านหูฟังเห็นปะเราสามารถจะเลื่อนนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ ได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวาเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ของตัวก้านหูฟังก็จะมีไฟสถานะบอกอยู่แบบนี้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มขอหยิบออกมาให้ดูละกันว่าหูฟังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หูฟังของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น in-ear นะคะสองข้างแบบนี้เลย ที่ตัวก้านนะก็จะใช้วัสดุเหมือนตัวเคสค่ะ ส่วนตัวหูฟังเองนะคะ ก็จะใช้วัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะคะ สีดำด้าน ที่ตัวก้านนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เป็นโลโก้ FIIL มาแบบนี้ด้วย จับถนัดมือนะคะ แล้วเราก็สามารถใส่เข้ากับหูเนี่ยได้ง่ายๆเลยอ่ะผมใส่ให้ดูอันนี้คือข้างขวานะ ถ้าเราจะใส่ข้างซ้ายนะคะ เราก็หยิบเลื่อนขึ้นมาฟืบแบบนี้เห็นไหมหยิบง่ายมากนะคะ แล้วก็ใส่ให้ดูฟืบอันนี้คือด้านซ้าย อันนี้คือด้านขวา สวยงามเลยใช่ป่ะ อ่ะ สวยงามอย่างเดียวไม่พอค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าน้ำหนักของมันจะเป็นไงบ้าง ขอชั่งแยกหูฟังก่อนละกันนะคะ หูฟังแต่ละข้างหนักเท่าไหร่บ้าง ปึ๊บ หูฟังข้างหนึ่งหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง ค่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บเข้าไปที่เคสอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่เคสนะคะ วางชั่งเลยน้ำหนักรวมกัน สี่สิบสองจุดสาม ถือว่าเบามากนะในกลุ่มหูฟังนะคะ หลายๆตัวเลย ตัวนี้เนี่ยเบาเพราะว่าด้วยความที่เคสของเขาเนี่ยมันเป็นแบบเปิดนะคะ เป็นแบบ open เท่ๆแบบนี้นั่นเอง อ่ะทีนี้นะคะ ที่ตัวหูฟังเองเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูไมค์ด้วยนะเอาให้ดู อ่า รูไมค์เนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ปึ๊บ นี่นะคะ อย่างนี้เดี๋ยวอุ้มนะคะ ขอไป connect นะกับตัวแอปพลิเคชัน FIIL Plus นะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าต่องั้นเดี๋ยวขอมาอธิบายนะคะ การทำงานเบื้องต้นเนี่ยร่วมกับแอปพลิเคชัน FIIL Plus ดีกว่า มันทำได้หลากหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วอยากจะให้ดูว่ามันเป็น LDAC จริงๆนะทุกคน อ่ะลองดูตรงนี้นะคะ พอเรา connect นะกับแอปพลิเคชัน FIIL Plus ค่ะ ที่หน้าแรกนะมันจะบอกสถานะนะคะ ของหูฟังทั้งสองข้างแล้วก็ที่ตัวเคสด้วยว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะคะ เหลือเวลาเนี่ยในการฟังเนี่ยเท่าไหร่ ส่วน status ตรงนี้นะคะ จะเป็นการบอกเลยว่าตอนนี้มือถือของคุณ support นะคะ เป็น codec อะไร เช่นสมมุติใครเป็น เอ เอ ซี หรือว่าจะเป็นแบบ เอส บี เอส อะไรแบบนี้นะคะ แต่แน่นอนว่าตัวเครื่องนี้รองรับที่เป็น LDAC นะคะ เป็น Hi-Res เอช ดี อ๋อเวลาที่เราจะดูเนี่ยดูยังไงค่ะ ถ้ามือถือของเราเป็น Samsung นะคะ มันจะมีวิธีเปิดอยู่ แต่ว่าอุ้มจะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน อุ้มสามารถกดนะคะ เข้ามาที่บลูทูธได้ที่หน้าตาแบบนี้นะ แล้วเราก็จะดูได้เลยค่ะ อันนี้เป็น Fill CC Pro สอง นะ ที่ LDAC นะคะ ตรงนี้ถ้าใครปิดอยู่ให้กดเปิดซะนะ ถ้าใครเปิดไม่เป็นเดี๋ยวอุ้มจะใส่วิธีไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานในส่วนที่เป็น codec LDAC ได้ ทีนี้มาดูกันต่อทุกคน ตรงนี้นะคะจะมีการบอกนะว่า MAF เนี่ย off อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า MAF คืออะไร Music Mode เป็นยังไง Single Point นะคะ แล้วก็ตรงนี้ใครที่กดเข้ามาแล้วสามารถใช้งานในส่วนที่เป็น LDAC ได้ อย่าลืมเปิดนะ เปิดตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นสีฟ้านะ พอเปิดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นการใช้งานได้แล้วว่ารับรองว่าตอนนี้ใช้ codec ที่เป็น LDAC แน่นอนนะคะ มาที่หน้าต่อไปเลย หน้าที่ สอง ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะ control เนี่ยได้หลากหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องของ EQ ตัวนี้ Customize EQ นะคะ ได้ทั้งแบบที่เป็น Official EQ คุณเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นแบบว่าโทนแบบเสียงเป็นเบสนะคะ Original หรือว่าจะเป็นแบบ Treble ก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เรา หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ Preset EQ ค่ะ เลือกตามสไตล์เพลงที่คุณชื่นชอบนะ มีให้เลือกทั้ง สิบสอง แบบนะคะ อย่างอุ้มเองเนี่ยอุ้มจะชอบแบบที่เป็น New Age มากที่สุดนะนะตอนนี้นะ แล้วยังสามารถ Customize EQ เนี่ยได้ตามความต้องการของเรานะคะ ก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเซฟใจตรงนี้เลย ต่อมาอันนี้คืออะไร MAF Noise Tuning อธิบายง่ายๆมันคือเรื่องของแบบการตัดเสียงรบกวนนะคะ เราสามารถกดเปิดได้ตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะคะ ถ้ายังไม่ได้ใส่เข้าไปในหู มันจะไม่สามารถจะปลดเปิดได้นะ ทีนี้ค่ะมาดูว่ามันมีโหมดอะไรบ้างค่ะ MAF เนี่ยย่อมาจาก My Audio Filter อันแรกเลยคือ เอ เอ็น ซี Mode นะคะ ก็จะเป็นการเสียงตัดเสียงรบกวนภายนอก ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตัดนะคะได้ถึง สี่สิบสอง เดซิเบล แล้วก็อันที่สองนะคะเป็น Open Mode ก็คือถ้าสมมติเรากดอันนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นการฟังนะคะเสียงภายนอก โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาหูฟังออก ส่วนที่สามนะคะ Windy Mode ถ้าคุณฟังเพลงนะคะ วิ่งไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเสียงลมแบบแรงๆ กดเปิดอันนี้มันจะช่วยตัดเสียงนะคะ ในส่วนที่เป็นเสียงลมต่างๆ และสุดท้ายนะคะ Monitor Mode อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการฟังนะคะ การสนทนาในส่วนที่เป็นงานประชุม หรือว่าเป็นเสียงที่แบบเราต้องการจะเน้นนะคะที่ voice ของคนพูดนะคะ ก็จะเหมาะกับการที่จะใช้ Monitor Mode ตรงนี้นี่เอง ตอนนี้นะคะก็ใส่หูฟังทั้งสองข้างเข้าไปแล้วนะคะ สังเกตดูว่าสิ่งที่เด้งขึ้นมาเลยก็คือโหมด MAF ตรงนี้มันจะทำการเปิดอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราทำการเปิดเอาไว้ ทีนี้ค่ะเราเลือกโหมดได้นะ เหมือนที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ลองนะคะ ก็คือส่วนนี้ค่ะที่เป็น Environmental Noise Optimize พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะสามารถ test ได้เลยว่าเราใส่หูฟังถูกต้องไหมเสียงรอบข้างนะคะ ต้อง Optimize ประมาณไหนนะคะ เราสามารถกด start ตรงนี้ได้ พอกด start ปุ๊บนะคะ มันก็จะทำการฟังนะคะ แล้วก็ช่วยปรับจูนให้เรา ในหูอุ้มตอนนี้มันจะมีเสียงเพลงออกมานะคะ มันก็จะทำการจูนให้เราแบบนี้ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ เราสามารถกดนะคะหน้าที่ สาม ตรงนี้ได้ หน้านี้นะคะเราจะเลือกได้เลยอย่าง Full Control Mode นะ เราสามารถจะปรับนะคะ แต่ที่หูฟังเนี่ยจนไปถึงนะคะ การปรับนะ แล้วก็ลดเสียงนะคะ เพิ่มเสียงได้ด้วย จะเป็นเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นการรับสายอะไรแบบนี้ control ได้หมดผ่านหูฟังเลย และส่วนที่สองนะคะ คือส่วนที่เป็น Low Latency Mode อันนี้คุณเลือกได้นะคะว่าคุณเล่นเกมก็มาเลือกเกมนะ เลือก Music เลือกวิดีโอนะคะ อย่างโอมเนี่ยเซตเป็น Music ไว้ แล้วก็ส่วนต่อมาค่ะก็คือเป็นการเซต MAF Button นะ ก็เราสามารถจะตั้งค่าได้นะคะว่าสมมุติเรากดหูฟังค้างเอาไว้ เราจะให้ปรับนะระหว่างโหมดที่เป็น noise tuning นะคะ ที่เป็น เอ เอ็น ซี กับที่เป็น open mode หรือว่าจะเป็น windy กับ monitor นะคะ ก็เลือกได้เช่นเดียวกันเลือกได้ทั้งสองข้างแบบนี้ ส่วนถัดมานะคะ Free Connection สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้ใช้ในส่วนที่เป็น LDAC นะ คุณจะสามารถ connect นะมือถือ สอง เครื่องนะคะ แล้วก็สลับกันไปมาเนี่ยได้อย่างอิสระเลย ต่อมานะคะ อันนี้คือ Sleep Aid Mode ทุกคน คือเวลาที่เราเปิดนะคะ ในส่วนที่เป็น Sleep Aid Mode ตรงเนี้ยมันจะตัดเสียงรบกวนภายนอกนะคะ แล้วก็ช่วยปิดนะแสงไฟนะที่จะรบกวนเราเนี่ยที่เกิดจากตัวหูฟังอีกด้วยค่ะ แล้วเราสามารถเลือกนะคะเป็น Wearing Detection ก็คือถ้าอุ้มมาหูฟังออกนะคะ มันก็จะทำการหยุดเพลงนะคะ หรือว่าหยุดเนี่ยการเล่นนะวิดีโออะไรแบบนี้ทันทีเลย
I want all of you tonight. Give me everything tonight.
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่
And all that counts is here and now. My universe will never be the same.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in.
ทีนี้มาถึงเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองด้วยหูตัวเองนะ แล้วจะเข้าใจสิ่งที่อุ้มพยายามจะสื่อเลยค่ะ สิ่งแรกถ้าคุณนะคะฟังใน Tidal แล้วเป็นเวอร์ชันที่เป็น Master นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะเป็นเพลงที่เป็น Master ซึ่งตอนนี้จริงๆเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายเพลงหลากหลายสไตล์ เพลงฝรั่งนะคะ จะเก่าจะจะใหม่เนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เพลงเกาหลีก็มีนะ จริงเพลงไทยก็มีนะคะ อย่างเพลงของ โฟร์ โอ โฟร์ อีฟ นะคะ ก็เป็น Master หมดแล้วนะ ซึ่งการฟัง Master ในมือถือที่รองรับในส่วนที่เป็น Hi-Res Audio นะคะ หรือว่า LDAC แล้วใช้งานนะคะกับตัว Fill CC Pro 2 Perfect มาก ตัวเสียงนะคะมันจะลึกมันจะแบบเพราะนะคะ แล้วมันจะใสแบบคุณภาพเหมือนมาจากห้องอัดอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างนะกับหูฟังที่ไม่รองรับ LDAC รวมทั้งแตกต่างกับตัวมือถือนะคะ ที่ไม่รองรับในส่วนที่เป็น LDAC ด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณมีเจ้าตัวนี้ที่รองรับในส่วนที่เป็น LDAC แต่คุณใช้มือถือที่ไม่รองรับนะคะ คุณภาพเสียงก็อาจจะมีการทอนลงไปนะ ตามการฟังของคุณนะคะ เช่นสมมุติตัวนี้รองรับนะที่เป็น เอส พี เอส อย่างเดียวอะไรแบบนี้มันก็จะลดลงไปอะนะคะ ทีนี้ถ้าคุณเนี่ยมีแบบที่อุ้มมีตอนนี้คุณจะได้เสียงที่ perfect มากๆ แล้วเสียงมันจะกังวานเสียงมันจะแบบโหหลับตาฟังแล้วคือเพราะกว่าเดิมทุกเพลงนะคะ แล้ว confirm เลยถึงคุณไปฟังนะคะ ในส่วนที่เป็นคุณภาพเสียงสูงสุดของ Spotify ก็สู้นะในส่วนของที่เป็น Master นะคะใน ตัว Tidal ไม่ได้เลยนะ อันนี้คือ confirm มากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่หาหูฟังเนี่ยราคาประมาณนี้ แล้วอยากได้เบสที่นุ่มลึกนะ เสียงกว้างนะคะ แล้วก็เสียงเบสกับเสียงนักร้องเนี่ยไม่มีการตีกันนะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลย และแอบบอกเลยว่าสำหรับหูฟังนะคะ ที่ราคาสูงกว่านี้เยอะๆ บางตัวยังทำได้ไม่ดีเท่าตัวนี้เลยอะ่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อุ้มแบบว้าวมากๆนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวอุ้มจะมา test ไมค์ให้ฟังกันนิดนึงค่ะ อันนี้เนี่ยอุ้มใส่หูฟังนะคะ ที่เป็น FIIL CC Pro สอง อยู่เนาะเอ่อตัวนี้นะคะมันจะมาพร้อมกับ เอ ไอ อี เอ็น ซี หูฟังเนี่ยจะมีไมค์นะคะ ข้างละสองตัวนั่นเองเอ่อคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ลองฟังกันดูได้เลย
อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ เจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆ ถึง หกถึงแปด ชั่วโมง รวมกับเคสชาร์จด้วยเนี่ยใช้งานได้รวมถึง สามสิบสอง ชั่วโมง ใครที่บิน flight ไกลๆเนี่ยก็สบายเลยนะคะ แต่ถ้าใครเปิดในส่วนที่เป็น เอ เอ็น ซี นะคะ ก็จะลดลงมาหน่อยก็จะเหลือเป็น ห้า ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะไปทำการชาร์จนั่นเองสรุปแล้วนะคะที่ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Fill CC Pro สอง นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกประทับใจสุดนะคะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ driver นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง มิลนะ แล้วก็รองรับเทคโนโลยีที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะคะ รวมทั้งยังกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ยังรองรับนะคะ ในส่วนที่เป็น Hi-Res Wireless Audio นะ หรือว่า LDAC นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์คนที่ชอบฟังเพลงมากๆ โดยเฉพาะคนนะคะที่อยากจะฟังไฟล์ที่เป็น Master นะ เพราะเพราะที่มีคุณภาพดีกว่าการที่เราฟังนะคะ ผ่านหูฟังปกติทั่วไปที่เราใช้งานทั่วๆไปตอนนี้ อุ้มรับรองว่าคุณจะรู้สึกแตกต่างมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของงานดีไซน์ที่ทำออกมาเนี่ยตอบโจทย์คนไทยสมัยนี้ที่รู้สึกว่าอยากจะพกพาอะไรก็ได้ที่มันเก๋ๆแล้วก็สามารถใช้งานมันได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็คือใช่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าครอบคลุมนะคะ ในการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็แบตเนี่ยอึดมากๆเลย ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวผมขอใส่รายละเอียดเนี่ยไว้ใน description ด้านล่าง วันนี้ไปแล้วนะกับ Fill CC Pro สอง ค่ะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ